พี ดี เรียกทีม พี ดี เรียกทีม
ชวนผมทำหนังแต่เอาเงินจากนักแสดงผมเนี่ยนะ
กูมีสัญชาตญาณว่าหนังเรื่องนี้ต้องได้ทำเว้ยแล้วไอ้นางองค์นางเอกที่มึงว่าเซ็กซี่จนเลือดสาดนมกระเพื่อมใหญ่แบบนั้นน่ะมึงรีบหามาเลยนะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่สนใจเล่นหนังอะไรของนายอ่ะอย่างพวกนายนี่นะต้องหลอกคนไปเล่นหนังโป๊แน่ๆ
อันตัวเรามีนามกรว่าทุเรียน
คุณรู้จักไหมว่าคาปูชิโน่ของแท้เนี่ยมันต้องมีฟอง
บัดนั้น เชิด
จ้า
ถ้าคิดก่อนกระทำคำขอโทษคงไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ไปจำวัดดีกว่า
Good job.
แมนยูแม่งทำเหี้ยซะแล้วเหลือเท่านี้
นี่หน้าฉันสวยขนาดนี้เนี่ยจ่ายตังค์เพิ่มละกันขอตายสวยๆหน่อยเถอะ
อมเข้าไป มันโรแมนติกมากไอ้เฮีย ชอบอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ